ภาษาไทยใช้ให้คุ้ม ชวนคนไทยฉุกคิดกับการใช้ภาษาถ้อยคำสำนวนไทย เพื่อให้เราได้ใช้ภาษาไทยให้คุ้ม คือคุ้มค่าเพราะคนไทยมีภาษาไทยเป็นมรดก เป็นวัฒนธรรม เป็นเอกลักษณ์ของชาติ จึงควรใช้ด้วยความเข้าใจ รอบคอบ ระมัดระวัง และเมื่อนั้นภาษาไทยก็จะคุ้มภัยคนไทยจากความไม่รู้ ความเข้าใจผิด ภัยจากการถูกชี้นำสร้างความแตกแยก เกิดเป็นคนไทยควรใช้ภาษาไทยให้คุ้ม
สวัสดีครับคุณผู้ชม คำว่าล่อแหลมคำคำนี้เราใช้คุ้มกันหรือยังครับ คำว่าล่อแหลมเนี่ยนะครับเราจะเห็นภาพให้ความรู้สึกของความหวาดเสียว เหมือนกับว่าเรากำลังเผชิญหน้าจะจะ กับวัตถุมีคมกับของแหลมกับของอันตราย ซึ่งอันตรายในที่นี้มีความหมายในสองแง่นะครับ ในแง่แรกก็คืออันตรายต่อตัวบุคคลวัตถุข้าวของสิ่งของ ในแง่ที่สองก็คืออันตรายต่อคุณธรรมความดีต่อความสะอาดบริสุทธิ์ต่อความเจริญงอกงามของชีวิตแต่พร้อมกันนี้ก็มีคำว่าล่อ แสดงว่าสิ่งที่เป็นอันตรายนั้น มีเสน่ห์มีแรงดึงดูด หรืออย่างน้อยก็สามารถทำให้เราตายใจ ให้เราประมาทได้ ซึ่งประมาทในที่นี้ก็มีสองแง่เช่นกัน คือประมาทที่ภัยว่าภัยนั้นเล็กน้อย ทำอะไรเราไม่ได้ กับประมาทที่ใจว่าใจของเรานั้น เมื่อถึงคราวคับขัน จะหนักแน่น มั่นคงเพียงพอ ดังนั้นถ้าเรารู้ทันเราก็สามารถตั้งสติไม่โดนล่อลวงให้ไปพบกับอันตรายไปสู่สถานการณ์ล่อแหลมได้ เพราะสถานการณ์ล่อแหลมไม่เพียงแต่จะหลีกเลี่ยงได้ยังเป็นอะไรที่เราสามารถจัดการได้ ยกตัวอย่างนะครับเช่นเป็นข้าราชการเงินเดือนพอประมาณ แต่กลับหมกมุ่นมีรสนิยมแบรนด์เนมชอบกินชอบเสพเกินพอดีเกินตัว วันหนึ่งก็อาจจะตกไปอยู่ในภวังค์ตกไปอยู่ในสถานะล่อแหลม โดนล่อลวงให้คอร์รัปชันจนได้ แต่ผู้ที่สุจริตและฉลาดคือไม่ประมาทจะต้องมีสติรอบรู้รู้รอบรู้ทันสถานการณ์ จะได้ไม่ถูกล่อลวงไปสู่สถานการณ์ล่อแหลมจะได้ไม่ต้องมานั่งรักษาตัวรักษาใจกันที่หลังสิครับ ภาษาไทยของเรานั้นงดงามนะครับละเอียดอ่อนลึกซึ้งรุ่มรวยภาษาไทยใช้ให้คุ้มเรามาช่วยกันครับคำว่าล่อแหลมใช้ให้คุ้มสวัสดีครับ